เสียงยางนี่มัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดจังไดดีเนาะเฮ็ดจังไดดี โอ้ยบาดนี้โอ้ย เฮ็ดจังไดดีโอ้ยคิมิยองคิมิยองโอ้
เปียงโทรไปคือบ่รับสายน้อนี่น้อ พ้อหน้าบ่ได้โทรเว้ากันก็บ่ได้ เขาเป็นอิหยังของเขานี่หึ
ข้อยเป็น ยมทูตครับ ยมทูตอย่างเฮาต้องเฮ็ดตามลำดับ และก็รวมไปถึงคนที่ข่อยเชื่อว่าเป็นซ่อนฮี
ฮ้ย
หรือซ่อนนี่ สำหรับผู้อื่น
ไปฆ่าหมกป่าเลยดีบ่น้อนี่น้อ เฮ้ยเขาทำลายศักดิ์ศรีของเฮาเฮ็ดจั่งซี้ญ้อนให้เฮาหลงแม่นบ่เฮ็ดให้เฮาเครียดจนสิบ้าตายเฮ้ยอย่าให้พ้อโตเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ศูนย์เออๆเออเฮ้ย อ้าว อุ๊ย หือ อยู่ไสนี่ เฮ้ย โอ๊ย มันอิหยังนี่ มันคือเป็นตาย้านแท้ โอ๊ย โอ๊ย เอ้อ เอ้อ โอ๊ย โอ้ โอ๊ย คือค้างเทอะเลออยู่แท้ โอ๊ะโอ๊ย โอ๊ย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  คือบ่ซูนพื้นโอ๊ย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 เป็นตาย้านแท้โอ๊ยโอ๊ยผีผีคักๆผี ผี